เรื่องเล่า โบราณ ปีศาจ ปราสาทหิน ปราสาทหินโบราณ ขนาดใหญ่ ก่อนเคยใช้กายคนไปเซ่นไหว้ ทั้งขู่เข็นเกณฑ์คนไม่เต็มใจ ทุกยากไร้ทรมานทั้งใจกาย เกิดความแค้นฝังในเมื่อกายดับ เมื่อล่วงลับวิญญาณไม่ไปไหน ยังล่องลอยวนเวียนอยู่ไม่ไกล ความแค้นได้กลายเป็นปีศาจแทน ปราสาทใหญ่มีได้ทั้งสองอย่าง หนึ่งว่าทางเทวดาคอยหวงแหน คอยปกปักรักษาทั่วเขตแดน ทุกถิ่นแฟ้นแผ่ซ่านทั่วแผ่นดิน อย่างที่สองคือปีศาจที่มันร้าย คอยบงการสั่งให้คนผิดศีล ให้ทำสิ่งชั่วช้าในแผ่นดิน ทุกสิ่งที่ปีศาจอยากให้เป็น กัมพูชาถึงคราวต้องมีภัย ปีศาจใหญ่ป่วนปั่นคนเขมร ให้คิดแค้นเกลียดชังว่าไทยเป็น ตั้งประเด็นเขตแดนเข้าแผนตน หมดปัญญาพัฒนาให้เมืองบ้าน กลัวลูกหลานเขานั้นไม่มาสน กลัวเขาเห็นความชั่วในตัวตน ใช้เล่ห์กลหลอกล่อก่อสงคราม หวังฮีโร่ได้ใจคนในชาติ ความอุบาทชาติชั่วตัวมองข้าม เป็นปีศาจกระหายไอสงคราม จึงมองข้ามความดีเคยมีมา มองเห็นคนเป็นเหยื่ออันโอชะ เปรียบดังว่าปีศาจเห็นอาหาร ทั้งความตายอายเลือดมันต้องการ เป็นอาหารเพื่อเพิ่มพลังตน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งเหม็นไปทั่ว ความหวาดกลัวเกิดขึ้นทุกแห่งหน ความพลัดพรากจากญาติมิตรครอบครัวตน มันคือผลสงครามลบรากัน อยากหลุดพ้นเขมรควรจำไว้ และอยากให้ปีศาจที่ว่านั้น จงร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ขับไล่มันหนีออกนอกเมืองไป ไทยพม่ามาเลลาวเขมร เขตแดนเป็นแค่ที่มีหมุดหมาย แต่ไปมาหาสู่กันสบาย สู่ความหมายความเป็นพี่น้องกัน เมื่อมีทุกข์มีสุขคุยกันได้ อย่าได้ให้ผู้ใดมาปลุกปั่น สร้างความสุขสงบไปพร้อมกัน ตลอดกาลชั่วนิจนิรันดร์เอ่ย ขอฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ ปลุกปั่นให้เกิดสงคราม เพื่อหวังผลประโยชน์แห่งตน เราในฐานะประชาชนไม่มีความเกลียดแค้นเครียดชัง กับ ประชาชน ด้วยกัน โดยเฉพาะเพื่อนบ้าน ที่มีศาสนา ใกล้เคียงความเป็นอยู่วิถีชีวิต ใกล้เคียงกัน ก็ขอให้ เหตุการณ์ผ่านไป ด้วยดี ก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ